สวัสดีครับไปกับซิโร่ตัสผมผมซิโร่วันนี้ผมมาอยู่กับคุณโนโน่อุ้ย เล่นยิงปืนกัน <laughs> ทำดูมันทำเปิดอยู่เมงยิงมันจะได้ยิงปืนสองคนนะ
คนที่เหลือไม่เล่น
เขาเล่น survival อยู่ฮะ
คนที่เหลือเขานั่งเซ็งกันอยู่นะฮะ
เรามายิงปืนกันจะระห่ำเลยนะ
แกล้งอ่ะ
ระห่ำเลยนะครับ
งอนนะ
อย่าเด็ก
ผมระห่ำเลยนะครับ
กูมีของให้มึงกิน
เฮ้ยนี่
วิ่งวิ่งมากินชีวิต
วิ่งบนน้ำแล้วจ้า
ไอ้สัตว์
วิ่งบนน้ำ
โอ้โห
พี่โน่ปืนพกเบอร์อะไร
ไม่ไม่ไม่ no no no
พี่โน่ปืนพกต้องใช้อะไรบ้าง
อย่ามายุ่ง no
นี่หาดีเททำไมมึงยิงกูไม่กี่ลูก
พี่โน่
นอนนอนเขียน shot list โอ้อ๋อยิงไม่ออก
ทำไมต้องเขียน short list อะ
ว้าปืนกลไปกิน
ถามเยอะนะลูก
ปืนกลไปกิน
ว้าว
Desert Eagle พอแล้วโน่
เออเหี้ยกูขอกูขอ เอ เค สี่เจ็ด อันหนึ่งเราเราเคยให้เราไหน
Short list เขียนยังไง
เรามีแค่สามปืนเลยนะเนี่ย
Short list เขียนยังไง
ไอ้ชาติกูขอเขียน เอ เค สี่เจ็ด ก่อน
Short list เขียนยังไง
ช็อตอะ S H O T อะ ดีดีแท็บบอกดิ
เอสเดี๋ยวเราพิมพ์ในตารางฉันให้
อ้าวทำไม เอ เค สี่เจ็ด ใช้ไม่ได้วะ
ช็อตอะไรต่อ
คลิกซ้ายคลิกซ้ายอุ้ย
โทษโทษโทษคลิกผิดคลิกผิด
อีเหรอโน่อีเหรอ
ช็อตอะไรอ๋อ
this
list เขียนยังไง
อุ้ยจัดเฉียวนิดเดียว
อะไร อะไร Desert Eagle ไปกิน เนี่ยปืนโปรดเลย Desert Eagle อ่ะ
list เขียนยังไง
เฮ้ย
เอ้ย ใครก็ได้ฟังน้องหน่อยสิ
L I S T
ก็พี่เขียนไปให้แล้วไง ในตารางแชทอะ
เอ๊ะ
เนี่ย
แต่กูไม่มี Desert อีกแต่มีกูมี Combine อุ้ยสัตว์พุ่งติด
ไม่รู้ว่าหาเขียนตรงไหน
เฮ้ยยิง squid squid มา squid บุกโน่ squid บุก
กวินบุกโลก
โอ้
<laughs> ไอ้ยา
โอ้
โอ้โหมึงโยนนี่มาพอดีได้เลยอ่ะ
ไปแล้วไม่อยู่แล้ว
กูรู้ว่าไปแล้วกูก็หนีแล้ว
โอ้ เสียงระเบิดจัง
โอ้ยนอน อันนี้ก็จะเป็นเซิร์ฟที่เราจะเปิดเล่นให้เล่นกันนะฮะถ้าคุณโนโน่เปิดโนไม่ได้เขาจะเปิดให้เล่นนะ ไอโน่ไปอยู่ไหนแล้วเนี่ย
เออเชี่ยมึงอยู่ไหนวะเนี่ย
นั่นไง ไปแล้วไปแล้ว
ไปด้วย
ไปแล้ว โอ้
ไอ้ดีแท้โดนนะ
โอ้
พี่โน่อันนี้คืออะไรอ่ะ
หนึ่งโน่ขอปืนก่อน
พี่โน
ปืนหม่ดเฮ้ย
พี่โน่
ว้าย reload ด่วน reload
พี่โน่
อ่ะ
อันนี้คืออะไร
เอาซ้ายขวา
จำไม่ได้ เอ เค สี่เจ็ด ด้วยนี่ว่า
มันคืออ้อ
คือปลูกซอง
แล้วมันคืออะไร มันต้องมันมายังไงวะเนี่ย
ว้า
มันใช้แก้
สัตว์
เมื่อกี้มองไม่เห็นโน่สาดม่วงเดียว
บาสุก้ากูชอบหมดเวลากู
เออ
ขับขันเลยพวกเนี้ย
อุ้ย
โอ้โหสัตว์ Hunting Rifle จะด้วยนะ
แค่สามปืนก็เอาชนะได้แล้วเก่งมาก เนี่ยใช้ Desert Eagle ลุยสองมือกินหมด
ดำดินเลย
ไปไหนโน่
อืม ยิงดีแล้วไม่ทัน
โน่ดูนี่โน่ดูนี่อย่าเพิ่งยิงเรานะดูนะ เราไปไหนอะโน่ดูนี่ก่อนดูนะเราบินได้เราบินได้โน่เราบินได้
แล้วก็ยิงมึงได้
โอ้ย
พี่ตูนอยากเห็นคนไทยบินได้
ใช่ไหมกูรู้
แล้วมันคำพูดของเจอรี่แฟบเกมเมอร์ไม่ใช่เหรอใน จี ที เอ ที่กับลุงพีอ่ะ
ตกลงมันจะหาวัตถุดิบได้จากไหน
เออ
โอ้โห คนนี้ เค สี่เจ็ดกู แท็กไปนะบ๊ายบายปึ๊บ
ไปไหน
ที่กบดาน
วันนี้เมื่อกี้นายตบหัวเราไปไหนวันไหน reload ให้พอแป๊บหนึ่ง reload แป๊บ reload อันนี้ก็จะเป็นสาย kit แทง kit
ใครก็ว่าใครโยนขวดอะไรใส่วะ
ต่างๆนะ ตอนนี้ก็มีแค่สาม kit นะครับผมมีแค่สาม kit ตอนนี้
โอ้ยเหี้ยแฟบแบงโดน
เลย
กูสโลเน็ตด้วยอ่ะ
ใช่ไง เฮ้ย
นอน อย่าโยน
มันขึ้นไปนู่นใช่ไหมบินไปเลย
ว้า ไม่ใช่กูขึ้นมาแล้วกูโคตรโชคร้ายเลยไอ้เหี้ย เจอ creeper ยืนอยู่ตรงหน้ารถไฟพอดีเลย
ทำไม ลงมาก็โดนต่อ
เออกู สัตว์ดีแท้
เราจะตายแล้ว เร็วประมาณนี้
ถ้าผิดผิด
อ้าวแล้วกูกลับมาทำไมเนี่ย
ยิงโดนไม่โดนไม่รู้ว่ายิงมั่วเมื่อกี้มองไม่เห็น โอ้ยมันปาแต่ว่าอะไร เฮ้ยไม่
นอนใจเย็นนอนใจเย็นนอนใจเย็น
มีเพลง Outside and Outer Side and
ไลแอนเอาเธอ
เสียดิลายนิดหน่อยแม่งระเบิดบนฟ้า เฮ้ยดีแท้ใจเย็นดีแท้ดีแท้ใจเย็นดีแท้
เนี่ยชอบ Desert Eagle มากอ่ะ ยิงสองข้างเนี่ยเอามาอีกแล้วโอ้ มาใช่ไหมบินแล้วจ้า
เจ็ดโจ้เจ๊เป็นแล้ว
โดดเลยโดดทีนี้โดดสูง โดดไหลอินเนเบิล
แล้วมึงอยู่ไหน
นี่ไง
เจอมึงแล้วอืมแม่นมันนิดนึง
มานี่ไปไหน มานี่โอ้ย
<laughs> กูเกิดใหม่ก็ตาย พี่แท้
สนุกกันไหมครับ
กูแนะนำให้ไปสู้ในบ้านมึงอ่ะ
ไปดิ
บ้านหลังแน่
บ้านหลังนี้ที่เราสร้างขึ้นมา บ้านบ้านไม่รู้สูงมากเลยนะ มีทั้งหมดแปดชั้นอะขึ้นมาดิ
อือหือ
แป๊บนึงกู reload ของก่อน
มีรถได้พร้อม
บ้านคุณอยู่ไหนนะ
บ้านบ้านแปดชั้น นนอยู่ในระยะร้อยห้าสิบบล็อกหมายความว่าไงเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวโน่บ้านเป็นรู ใครระเบิดบ้านเราเนี่ย
พี่โน่เล่นจริงอยู่ป่ะ
แชร์ขึ้นไปบนสุดดีท่านแน่จริงเฮ้ยเล่นจริงอยู่
พี่โน่ตามนั่นมาหน่อยหนูมีอะไรจะให้ดู
แป๊บนึง
มีอะไรจะให้ดู
แชร์ขึ้นบนสุดดิกูก็มีอะไรจะให้ดู
โอ้โหไม่ขึ้นแล้ว
แล้วทำไมกูไม่หนีเข้าบ้านวะกูโง่จริงนะ
ไม่ปลอดภัยอย่างมาก
บาซูก้ากูหมดอีกไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ย
creeper เราต่อยให้อยู่โน่ยิงให้อยู่ ยิงสนับสนุนอยู่
อุ้ยจะ cast Slender ลืมเลยเดี๋ยวค่อย
creeper มึงโดนกูแน่
cast
ยิง อาร์ พี จี ใช่ไหม
ไม่ใช่
โอ้แอร์สไตร์เลย โอ้ไปแล้ว
creeper พวกนี้มันจะต้องโดนของหนักๆโดนของเบาๆแล้วมันไม่เข็ด
โน่อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ตรงสะพานน่ะ
ใครก็ได้ปรับให้เป็นเช้าที
ได้ได้เดี๋ยวไปให้
เอา
ไอดีแทมันอยู่อีก world เอ้ยเอิญอยู่อีก world นึงไม่ใช่เหรอวะ
อ่าฮะ
ไอ้ห่านั่น รู้เลยว่า creeper มาจากไหนเยอะแยะ
โอเคก็ขอจบคลิปไว้แล้วผม สวัสดีครับ
บ๊ายบาย